สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT channel นะฮะโอเคครับผมวันนี้นะเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man นะครับผมวันนี้เราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ 12 นะเรามาอยู่ในเซิร์ฟ 210 นะซึ่งเป็น ID หลักของลุงยุทธเองนะครับผมก็มีน้องๆถามมาว่าอยากให้ พาทัวร์ ID หลักที่มีพลัง 31 ล้านหน่อยนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวลุงจะพามาดูนะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะพลังถึง 31 ล้านมันถึงได้ยังไงอะครับพลัง 31 ล้านนะฮะไปเราเข้าไปที่เฮาส์ก่อนนะก่อนอื่นนะเรามาที่ตู้ figure ก่อนนะครับผม figure ก็ มีทุกตัวนะครับผมก็มีเราต้องมีทุกตัวนะครับผมเพราะว่าเราก็จะได้ค่าพลังนะก็ประมาณนี้เลยนะชั้น 11 แต่มีอยู่ตัวหนึ่งลุงยุทธยังไม่มีนะก็คือเนี่ยกระบองเหล็กนะฮะผมก็เหลือประมาณ 10 เศษนะฮะสำหรับ ID นี้ยังไม่ได้ปั้นกระบองเหล็กและก็ยังไม่ได้มีกระบองเหล็กด้วยนะฮะ ก็กลุ่มที่ 9 ก็ครบนะฮะกลุ่มที่ 9 ครบกลุ่มที่ 8 ล่ะกลุ่มที่ 8 ก็ครบนะฮะ ก็ตามนี้นะครบหมดเลยนะครับผมก็อัพคือตัวพวก R พวก SR พวก R เนี่ยเราจะอัพดาวให้เยอะที่สุดเลยนะครับผมสำคัญนะครับผมท่านผู้ชมฮะน้องๆที่เล่นใหม่เนี่ยคือบ้านนี่สำคัญนะอัพให้เยอะเข้าไว้ตัว SR ตัว Class R Class S เนี่ยอัพให้เยอะๆเข้าไว้เลยนะฮะพลังมันจะได้พลังมันจะได้ stack มาเยอะมากเลยนะครับผมก็ ส่วนฝึกฝนเนี่ยลุงยุทธก็ฝึกไปค่อนข้างเต็มหมดแล้วนะมันเหลือแต่พวกเป็นพวกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะแบบช้าๆหน่อยนะฮะ สำคัญมากนะครับผมสำหรับฝึกฝนนะฮะและส่วนห้องวิจัยเนี่ย ลุงยุทธยังใช้พวกเนี่ยถ้าเกิดพวก คอเด็กเนี่ยเลเวล10เมื่อไหร่ก็พลังก็จะอัพขึ้นไปอีกนะดูที่ยังคอพวกคอเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะแถมคอเกียร์โลก็ยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมโบนัสพลัง ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ4ล้านนะสำหรับห้องวิจัยนะครับ ก็ถือว่ายังอัพได้เยอะกว่านี้นะครับผม ยังอัพได้เยอะกว่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆปั้นกันไปนะฮะตอนนี้ก็พลัง31ล้านเข้าไปแล้วนะฮะก็แล้วก็ออกมาเรามาที่หน้า ตัวละครนะครับผมตัวละครไปเดี๋ยวเราพาไปดูตัวละครนะกาโร่พลัง5 ล้าน 7นะครับผมก็6ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะครับผมสำหรับกาโร่นะฮะก็มาดู stat ของกาโร่นะฮะก็พลังโจมตี1ล้านนะฮะพลังโจมตี1ล้านนะครับผม HP 2ล้าน4นะครับผมความเร็ว 497 อัตราคิ 52% นะฮะลุงยุทธเน้นที่พลังนะลุงยุทธก็เลยอัดเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์มาทั้งหมดเลยนะฮะส่วนการ์ด buff ก็5ดาวนะฮะ5ดาวทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับการ์ด buff นะชิ้นนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะโบนัส speed โบนัสต่อสู้โบนัส speed โบนัสต่อสู้นะฮะส่วนอัตรา critical 2แถวนะอยากหาอีกสักอันนะแต่ก็เอาไว้ก่อนกันละกันอ่ะสำหรับการ์ด buff พิเศษตรงนี้ก็อัตรา damage 2แถวนะสำหรับกาโร่นะฮะ ส่วนจีนอสพลัง5ล้าน4นะครับผมเลือดอยู่ที่5ล้าน7นะความเร็ว542อัตรา cri 80% damage cri นะครับผม 199.62% นะคือยิงทีนึงนี่ก็บ้านแตกกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้าจีนอสตัวนี้นะครับผมส่วนการ์ด buff นะฮะการ์ด buff อัตรา damage 3แถวนะฮะค่อนข้างสวยและค่อนข้างภูมิใจมากๆเลยสำหรับการ์ด buff ชิ้นนี้ของเจ้าจีนอสนะฮะ แล้วก็ การ์ด buff ตรงการ์ด buff ฮีโร่ก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ว่าไม่เท่าไหร่นะคือจริงๆอยากจะรี2แถวนี้นะครับผมล็อกกุญแจ2แถวนี้ไว้แล้วรีหาโบนัส HP อีกสักแถวนะฮะจะดีมากๆส่วนการ์ด buff เทคนิคนะครับผมอัตรา critical 2แถวอันนี้ก็จะหาอีกแถวนะแต่ตอนนี้เอาไว้ก่อนกันละกันคือเพชรมันเริ่มหายากแล้วตอนนี้นะครับผมอ่ะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เก็บไว้ก่อนกันละกันนะครับผมส่วนตัวที่3นะเป็นเจ้าแทงท็อปมาสเตอร์นี่ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวแหวกตำรานิดนึงนะสำหรับเจ้าแทงท็อปนะลุงยุทธปั้นมาเพื่อที่จะเอามากางโล่โดยเฉพาะนะครับผมป้องกันยุงนะฮะป้องกันยุงไม่ให้ตายใน turn แรกเมื่อโดน damage ของ G-Not นะครับผมสำหรับเจ้าแทงท็อปตัวนี้คือแบบเดือดจัดๆเดือดมากๆเลยนะครับผมก็พลังโจมตี 303,000นะฮะผม HP อยู่ที่7ล้านเลยนะครับผมสามารถกางโล่ได้โอ้โหกางโล่ได้ประมาณ2ล้าน1เลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามันดูดซับ damage 30% นะฮะโอเคแล้วก็การ์ด buff เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะการ์ด buff ก็ เดือดเดือดกันไปนะสำหรับโบนัส HP 2แถวโบนัส speed 1แถวนะพลัง HP 1แถวนะครับผมส่วนการ์ด buff ระดับ S ก็เป็นอัตรา damage พลัง HP 2แถวนะก็การ buff ต่อสู้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็ค่อยๆปั้นไปนะสำหรับแทงท็อปตัวนี้แต่คงจะปั้นยาวอยู่นะปั้นจนถึงปู่บอมมาเลยทีเดียวก็จะไม่ดีนะครับผมไปฮะก็มาดูเจ้าโกเคสึกันนะครับผมโกเคสึตัวนี้นะฮะพลังนะครับผมก็ พลังโจมตีนะครับผม 209,000นะครับผมเลือดอยู่ที่5ล้าน3นะครับผมสำหรับโกเคสึตัวนี้นะฮะผมก็มีการ์ด buff 5แถว2การ์ด buff 5ดาว1ชิ้นการ์ด buff 4ดาว2ชิ้นนะครับผมตัวต่อไปครับผมเรามาดูยุงกันนะครับผม
ですもの。
食事が来たわ。
ตัวยุงตัวนี้นะครับผมพลังรวมอยู่ที่ 4,890,000 นะครับผมก็นี่ครับผม HP 2,500,000 พลังโจมตี 800,000 นะครับผมก็ค่อนข้างแรงนะครับผมค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเอามาทำไมเนี่ยโอเคครับผมก็มาดูที่การ์ดนะฮะการ์ดตราเฉพาะตรงนี้ก็6ดาวนะครับผมก็เป็นไอเทมเฉพาะ3ดาวนะครับ ก็ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมก็เซตผสมนะฮะไม่ได้ใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะของหายากนะครับ
俺のせいに刺激を与え
มาดูโบรอสนะโบรอสก็ใช้เป็นเซตป่าเถื่อนนะตอนนี้ก็เหมือนจะเอามาลงแค่ทีมปีศาจแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไว้ตีบอสอย่างเดียวเลยนะสำหรับเจ้าโบรอสตัวนี้นะครับผมการ์ด
そのために来たんだ。
buff ก็4ดาว5ดาวนะครับผม4ดาว2ชิ้น5ดาว1ชิ้นนะครับผมก็การ์ด buff พิเศษก็ ตราเฉพาะมังกร5ดาวไอเทมเฉพาะนะฮะ5ดาวนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ไปต่อที่
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやる。
อะไรวะ ฟินิกแมน ลืมชื่อเฉยเลยฟินิกแมนนะครับผมไอเทมเฉพาะ4ดาวตราอสูร3ดาวนะฮะก็ ตัวนี้ก็เหมือนตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าเอามา รับบาทาของยุงโดยเฉพาะเลยนะครับผม ulti หล่อเท่ เชดเค มาเป็นกระสอบทรายให้กับยุงนะครับผมสำหรับเจ้าฟินิกแมนนะฮะ ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะไอเนี้ยไอเทมเฉพาะ4ดาวนะฮะไม่รู้จะเอามาทำไมคือในเกมมันไม่ได้ออก skill เลยนะครับผมสำหรับเจ้า นกฟินิกแมนนะตัวหลักนะครับผมที่ทำให้พลัง31ล้านก็จะประมาณนี้เลยนะฮะกาโล แล้วก็มีจีนอสแล้วก็มีแทงคอปมีโกเกสึมียุงมีโบลอสนะฮะตัวพวกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรายละเอียดเกียโล5ดาวนะครับผม ซอมบี้แมน5ดาวนะครับผมด้วง7ดาวนะฮะด้วง7ดาวเหลืองนะฮะแล้วก็ ซิลเวอร์แฟง5ดาวนะครับผมคิง5ดาวนะครับผมแล้วก็มี ดาร์กชาย5ดาวนะครับผมจักรพรรดิเด็ก5ดาวนะฮะแล้วก็มีเจ้าราชาทะเลลึกนะครับผม5ดาวแล้วก็มีเมทัลไนท์นะครับผม5ดาวนะฮะส่วนเจ้าตัวเมลชากาเนี่ย4ดาวนะครับผมก็จะทำ5ดาวเร็วๆนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวที่ปั้นคือตัวที่สำคัญนะที่ขึ้น5ดาวนี่คือใช้ passive มันเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละคร ID เซิร์ฟหลักนะครับผม ก็รอน้องกระบองเหล็กนะฮะน้องกระบองเหล็กของ LUNGYUT เนี่ยเหลือประมาณ11เศษนะครับผมก็จะสู่ขอมาอยู่ใน ID นี้ได้เรียบร้อยนะฮะสำหรับ ตัวละครก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปดูอันดับในเซิร์ฟนี้ในตัว ID นี้หน่อยก็แล้วกันนะคือกิลที่ครองอันดับพลังนี่คือมีกิลลุงยุทธทั้งหมดเลยนะครับผมลุงเนี่ย31ล้านวาซาบิ21ล้านนะครับผมแอสตา20ล้านนะพลังค่อนข้างห่างกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนการผ่านด่านก็ประมาณนี้เลยนะฮะเวล108นะฮะ ตัวละครสุดแกร่งก็คงเป็นกาโร่นะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูอันดับลานประลองกันหน่อยละกันนะฮะอันดับลานประลองก็ อันดับลานประลองตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ อันดับที่1เนี่ยครับผมพลังในทีม PVP ก็อยู่ที่25ล้านนะมีตัวแทงท็อปเป็นตัวกลางโล่เหมือนที่ลุงยุทธได้บอกไว้เมื่อต้นคลิปเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ทีมนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับมาดูดวลสุดยอดนะ ดวลสุดยอดตอนนี้ไม่รู้เราโดนตีร่วงหรือเปล่านะครับผม ดวลสุดยอดตอนนี้อยู่ที่อันดับ1อยู่นะครับผมพลัง 3,767 นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมส่วนน้องๆนี่อยากให้ลุงยุทธทำอะไรก็บอกมาได้นะฮะก็เดี๋ยวจะพยายามหาอะไรมาทำนะครับผม โอเคนะครับผมก็มารีวิวให้ดูตามคำสัญญาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย